What a charming little hotel.
สิ่งที่โรงแรมเล็กขนาดนี้ที่มีเสน่ห์
Bring back any memories? One more thing.
อีกสิ่งหนึ่ง
You're not alone.
คุณไม่ได้อยู่คนเดียวเอา
There are monsters in here. First guest to disappoint me here.
ไม่ยากครับอย่างนี้ คีย์บอร์ดให้ก็ไม่มีอะไรให้กลัวแล้ว
Very clever.
ร้องเพลงชาติก็ได้เฮียเรื่องมึงเลย
ประเทศไทยโอ้โห
โอ้
It helps if you don't let them stab you in the face.
ใครจะไปรู้ว่ามันจะโผล่มาได้อยู่ว่าไอ้เหี้ย
ไอ้โยกระวังตัวด้วยอ๋อ ถูกเปิดเผยมีนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้
อุ้ยอ๋อ
ไปครับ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  ไปครับเรายาวๆครับไม่ต้องรีบร้อนอะไรครับไม่ต้องรีบร้อนแต่ต้องเลือก
ไม่ต้องรีบร้อน
แต่ต้องเริ่มแล้วแต่ต้องเริ่มแล้วไปแล้วครับไปครับไปครับปังเดี๋ยวครับปังเดี๋ยวครับนี่ไปแล้วครับ
เท่ากับ
โอ้หลังกูแน่เลยอย่างงี้
ต้องไหวอยู่แล้วV16UI
เอา อย่างนี้ต้องไหวครับเรา
ไหวแน่เลย
That's what you get for monkeying
ไม่ต้องแบบตะลึงชนะนะมึงเหลืออีกกี่ชีวิตเพื่อนพูดงี้
ครับครับเรากลับดีกว่าครับเรากลับดีกว่าครับเราพระธาตุจะ
อุ้ย
ไม่ค่อยดีครับ
You're making it pretty easy to root for the monkeys.
ซ้ายทีขวาที
เครียดเหรอ
You are dead.
ลิงฆ่าลิงเลยสัตว์
ลิงกับอนาถ